สวัสดีนี่ฮาวจินเจ้าสวดเสดยมิงกะลาบามังเงยเดอเอา สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วัด สวนมะม่วงค่ะ เรากำลังมาปล่อยปลานะคะ วันนี้วันดี เพราะว่า เรามีชีวิตอยู่ มีลมหายใจ มีความแข็งแรง เราก็เลยจะมาปล่อยปลา เราก็เลยจะมาปล่อยปลา สวัสดีค่ะ เอ้า ไม่ไป อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยว กำลังนะคะทุกคน กำลังปล่อยปลาค่ะ ที่สวนมะม่วงนะคะ วัดสวนมะม่วง ใครไม่เคยมา ที่สามโคกนะคะ นี่ค่ะ โดยทีมงานพระอาจารย์ อะไรนะ
เป็นตามลำดับ
อาจารย์นพดลสิริวังโสค่ะ
อย่างนี้
มาแล้วนะคะ
ให้เข้าใจ เมื่อเป็นมนุษย์แล้ว
นั่นค่ะ พระอาจารย์อยู่ตรงนั้นนะคะ
เราจะต้องหาหนทางให้เจอเกิดมาทำที่พระให้แจ้ง
บรรยากาศตอนนี้นะคะ
ที่นะมาทำให้แจ้ง แสวงบุญก็ดีนะสร้างบารมีก็ดีนะ
โอ้วันนี้น้ำขึ้นหรือเปล่า อันนั้นเหมื
เกิดมาทำพระนิพพานให้แจ้งแสวง
อนรถไฟเลย แต่เป็นน่าจะเป็นเรือนะคะ เรือขนอะไร
สร้างบารมีดีนะ ว่าไปแล้วตามลำดับตัดไปแล้วใน
พระอาจารย์นั่งอยู่ตรงนั้น
เวลา เรื่องของเวลามาปรับ ในสี่พระสูตร
ได้ยินเสียงพระอาจารย์ไหมคะทุกคน
และในคาถาบท วันนี้ก็สามพระสูตร
ขออนุญาตพาทุกท่านขึ้นไปข้างบนนะคะ
เป็นไปเพื่อเป็นบุญเท่านั้น ที่พระอาจารย์ได้กล่าวมานี้เป็นไปตามลำดับ กว่าจะเทศอย่างนี้ได้ก็ใช้เวลา หลายพรรษาทีเดียวเลย
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ
ดังนั้นก็ขอให้เราใช้ชีวิต
อย่าเพิ่งมาถึงค่ะ
ของความเป็นมนุษย์ ทำความสะอาด
วันนี้น่าจะปล่อยปลาหมอประมาณ 300 กิโลนะคะโดยปกตินะ
ใจ ชำระจิตให้ผ่องใส แล้วก็ทำทาน
200-300 กิโลทุกวันนะคะ โอ้
การ
ริมน้ำเจ้าพระยาค่ะ
ชีวิต
วัดสวนมะม่วงนะคะ
ทานสมองอะไรก็ตาม
สาธุค่ะ คุณสุเทพ เอ้ย คุณ <laughs> วิสิทธิ์ค่ะ
การทำไปความทุกข์
ปลาหมอ
ที่เป็นคนเจริญแล้ว ทำแล้ว
นะคะ
ย่อมเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย
นี่ค่ะวัดสวนมะม่วง
เพื่อคลายความกำหนัด
เป็นวัดที่มีความร่มรื่นมากๆเลยนะคะ ใครอยากจะมาปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทานนะ มาได้เลยนะคะ พระอาจารย์ นพดลสิริวังโสนะคะ วัดพระธรรมกายนะคะ แล้วก็
เพราะ
อุ๊ย เฮ้ย เหมือนเรือ เอ้ย เหมื
เพื่อนิโรธ
อนรถไฟเลย แต่จริงๆแล้วมันคือเรือไฟหรือเปล่า
เป็นไปเพื่อ
ปลาเข็งเออ แมนค่ะหลวงพี่ ปลาเข็งนะคะ
นิพพา นิพนาทะนิโรธะอุปสมายะอภิญญายยะสัมโพธายะนิพพา
เดี๋ยวเราไปฟัง วันนี้ใครรับชมอยู่ที่ไหนพิมพ์มาได้นะคะ
และเราเจริญพุทธานุสติได้ถูกต้องแล้ว
แชร์กดไลค์กดแชร์กดหัวใจ
สัมมาอรหัง
คนละ 1ดวงก็ได้ค่ะทุกคนค่ะ
พร้อมกับความใสสว่างของใจ
การให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงนะเดี๋ยวเราไป
เป็นดวง สัมมาอรหังพร้อมกับองค์พระ
ฟังพระอาจารย์กันนะคะ
พุท
ได้ยินเสียงหลวงพี่ชัดเจนไหมคะทุกคนค่ะ
ธรัตนะ ถูกต้องแล้ว เพราะฉะนั้นนี่ หนทางสายกลางก็อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ทางเอกสายเดียวถูกต้องแล้ว การกระทำทั้งหมด ของเรานี้ หายสงสัยได้ถูกต้องตรงตามคำสอนทุกประการ สรุปว่าเราก็จะต้องทำบุญในทาน ที่ว่าไปแล้วชำระจิตให้ผ่องใส เพื่อให้กิเลสหมดไป ชำระเช็ดล้างถูกันทุกวัน ศีลทำจิตให้ผ่องใส และผลของศีลว่าไปแล้ว ภาวนาทั้งเมตตา
นี่นะคะสาธุชนก็
ทั้งอนิจจสัญญา
คุณนุลีนั่งอยู่ตรงนี้
ว่าไปแล้ว หนทางมรรคผลนิพพานหนทางไปสู่ความบริสุทธิ์ก็คือ แล่นไปสู่ที่ฐานที่7เอสะนี้แหละมรรคโคคือหนทางวิสุทธิยา
สาธุค่ะคุณพรนะ พร พร
ไปสู่พระนิพพาน
ณ นันสาธุค่ะ
ดังนั้นนี่เราก็ทำถูกต้องทั้งหมด ชมรมปล่อยปลาบูชาเจดีย์เราก็ถูกต้องแล้ว เรามาฟังธรรมกันทุกวันแล้วก็ปฏิบัติธรรมทุกวันแผ่เมตตาด้วย
ชมรมปล่อยปลาและบูชาเจดีย์นะคะพระอาจารย์นพดลท่านเป็น
หลังจากที่ปล่อยปลาแล้วพระอาจารย์ก็จะ
หัวหน้าอยู่นะคะท่านเป็น
นั่
ผู้นำค่ะในการ
งต่อไป เสร็จแล้วก็แผ่เมตตาเสร็จแล้วก็แผ่บุญ
ปล่อยปลาทุกวันเลยนะคะ 20 กว่าชั่วโมงเอ้ย 20
แล้วก็อธิษฐานจิตแล้วก็กลับ
ไม่ใช่20กว่าชั่วโมง
ท่านใด
24ปีไม่เคยขาดแม้เพียงวันเดียวเลยนะพี่เก๋ๆสาธุค่ะ
อยากจะทดลองนั่งดูก็ ขอเชิญ แล้วก็ทำบุญกันมาทุกวันปล่อยปลาบูชาเจดีย์โดยเฉพาะทุกเช้าเรามาปล่อยปลาที่ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาณวัดสวนมะม่วง
นี่
ทุกวันโดยมีอาโกเป็นประธานในนามชมรม ปล่อยปลาบูชาเจดีย์ถ่ายทอดเสียงตามสายให้แก่กลุ่ม ปล่อยปลายามเช้าคนทุกท่านได้รับฟังปัจจุบันก็มีซูม
ขอบพระคุณพี่เก๋ๆนะคะที่แชร์
Facebook TikTok YouTube ทุกแพลตฟอร์ม
เดี๋ยวนะขออนุญาตใครเข้ามาแล้วแชร์ไปคนละ1 แชร์ได้นะคะ
ทำให้ชาวโลกทั้งหลายได้รู้ได้เห็นได้ยินได้ศรัทธาเลื่อมใสทำให้คนที่นอนติดเตียงอยู่ในโรงพยาบาล
แชร์คนละ 1 แชร์ให้ธรรมะเป็นทานไม่ว่าเขาจะดูหรือไม่ดูเราก็ได้บุญนะคะเพราะเรา
หลายแห่งทั่วประเทศทั่วโลก
หัวใจยอดกัลยาณมิตรมันเกิดขึ้นแล้วค่ะ
ได้ยินได้ฟังได้ปลื้ม ได้จับปัจจัยมา พนมมืออธิษฐานจิตได้ทำบุญปล่อยปลา ถ้าไม่มีอาโกเหตุการณ์นี้ไม่เกิด คนที่อยู่ในโรงพยาบาลที่กำลังเจ็บปวดทุกข์ทรมานด้วยพิษไข้ พิษของโรค ร้ายทั้งหลาย คิดว่าอยากจะทำบุญ อาโกก็เอาเลยได้บรรดาให้สำเร็จ ให้มีการปล่อยปลาเกิดขึ้น ขออนุโมทนาบุญกับอาโกกลุ่มปล่อยปลายามเช้าชมรมปล่อยปลาบูชาเจดีย์ เจ้าภาพที่มาณวัดสวนตุมทองเจ้าภาพที่
ได้ยินเสียงพระอาจารย์ ชัดเจนไหมคะ
ทำบุญวันนี้ออนไลน์ประกาศรายชื่ออยู่ตอนนี้และเจ้าภาพที่กำลังหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา จะกดโอนเงินเข้ามาในบัญชี ของวัดที่เราเห็นอยู่ขณะนี้และเจ้าภาพทุกท่านที่มาณวัดสวนมะม่วง
พี่เก๋ได้ยินเสียงพระอาจารย์ชัดเจนไหมคะ
ทุกท่านที่ทำบุญภายหลังและทุกท่านที่ได้ยินเสียงได้เห็น ได้ศรัทธา ขอให้อาโกและหมู่คณะจงบรรลุเร็วสำเร็จเร็ว เร็วเร็วแรงรวยแซงอันดับหนึ่งเป็นพระธรรมกายตลอดเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดลูกหนี้ดีลูกค้าดีลูกน้องดีลูกศิษย์ดี เพื่อนฝูงดีไปหมด พบเจออาหารดีอากาศดีธรรมะดี บุคคลดีเรื่องทุกข์ใจไม่มีเรื่องสบายใจมากมาย เป็นพระธรรมกายตลอดเวลาอุปทานอันดับหนึ่งทุกชาติถึงที่สุดแห่งธรรมเธอ
สาธุ
พระรัตนามหาปูชนียานญาณให้เห็นชัดใสสว่าง ช่วยกรุณาคุณบุญให้ลูกหลานด้วย ท่านธรรมยังพุทธัสสะภะคะวันโต อุปพันธ์คณมกะรังกะโร มะเส
นะโม
นะ โมตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวันโตอะระหะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโม
นะโม
ตัสสะ
ตัสสะภะคะวันโต
ภะคะวะโต อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะ
นะโม
โมตัสสะ
ตัสสะภะคะวันโต
ภะคะวะโต อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมา สัมพุทธัสสะพุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธรรมรัตนะ
ธัมมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา
ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา
น้อมถวายเป็นพุทธบูชา
น้อมถวายเป็นพุทธบูชา
แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
อาเวรา
อเวรา
อาเนคา
อเนคา
อัพยาปัชชา
อัพยาปัชชา
สุขีอัตตานัง
สุขียตานัง
ปริหารันตุ
ปาริหารันตุ
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
จงเป็นผู้ไม่มีภัย
จงเป็นผู้ไม่มีภัย
ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย
ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย
ปลาทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
ปลาทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
จำนวน200 กิโลกรัม
จำนวน200 กิโลกรัม
ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้
ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ในวันนี้หรือพรุ่งนี้
ในวันนี้หรือพรุ่งนี้
ขอบุญกุศล
ขอบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าช่วยให้
ที่ข้าพเจ้าช่วยให้
สัตว์พ้นจากความตาย
สัตว์พ้นจากความตาย
สัตว์พ้นจากที่คุมขัง
สัตว์พ้นจากที่คุมขัง
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสรรพภัย
ให้สิ้นสรรพภัย
บาปกรรมอันใด
บาปกรรมอันใด
ที่ผิดพลาดกระทำไป
ที่ผิดพลาดกระทำไป
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมกัป
ตั้งแต่ปฐมกัป
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้นสาธุค่ะพ่อใหญ่ค่ะ
ขอให้ตามไม่ทัน
ขอให้ตามไม่ทัน
ขอให้ไม่มีโอกาสส่งผล
ขอให้ไม่มีโอกาสส่งผล
ขอให้กลายเป็นอโหสิกรรม
ขอให้กลายเป็นอโหสิกรรม
ตลอดไป
ตลอดไป
ทั้งวิบากกรรม
ทั้งวิบากกรรม
และวิบากมาร
และวิบากมาร
บาปกรรมอันใหม่
บาปกรรมอันใหม่
ขออย่าได้กระทำ
ขออย่าได้กระทำ
ทั้งกายวาจาใจ
ทั้งกายวาจาใจ
บุญกุศลใด
บุญกุศลใด พี่เกสาธุค่ะ
ที่ได้ตั้งใจ
ที่ได้ตั้งใจ
กระทำไว้ดีแล้ว
กระทำไว้ดีแล้ว
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอให้ประมวลรวมกัน
ขอให้ประมวลรวมกัน
ส่งผลก่อน
ส่งผลก่อน
ส่งผลศักดิ์สิทธิ์
ส่งผลศักดิ์สิทธิ์
มีฤทธิ์มีเดช
มีฤทธิ์มีเดช
มีอานุภาพ
มีอานุภาพ
อย่างไม่มีประมาณ
อย่างไม่มีประมาณ
ให้เข้าถึงพระธรรมกาย
ให้เข้าถึงพระธรรมกาย
ได้โดยเร็วพลัน
ได้โดยเร็วพลัน
มีสมบัติอัศจรรย์
มีสมบัติอัศจรรย์
ทันใช้ในปัจจุบัน
ทันใช้ในปัจจุบัน
ในทุกๆบุญ
ในทุกๆบุญ
ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ขอให้ได้รู้ก่อน
ขอให้ได้รู้ก่อน
พูดก่อน
พูดก่อน
ทำก่อน
ทำก่อน
สำเร็จก่อน
สำเร็จก่อน
ทำได้เกินเป้าหมาย
ทำได้อย่างเกินเป้าหมาย
ทำได้อย่างง่ายดาย
ทำได้อย่างง่ายดาย
ไม่มีความประมาท
ไม่มีความประมาท
ไม่มีความผิดพลาด
ไม่มีความผิดพลาด
ไม่มีความน้อยใจ
ไม่มีความน้อยใจ
มีแต่ปีติใจ
มีแต่ปีติใจ
มีแต่ความสุขใจ
มีแต่ความสุขใจ
มีแต่กำลังใจ
มีแต่กำลังใจ
ในการสร้างบารมี
ในการสร้างบารมี
ขอให้ได้สร้างบารมี
ขอให้ได้สร้างบารมี
ต่อเนื่อง
ต่อเนื่อง
ทุกวินาที
ทุกวินาที
ไม่มีถอนถอย
ไม่มีถอนถอย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
บุญกุศลทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
บุญกุศลทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
ที่ลูกๆบำเพ็ญมาดีแล้ว
ที่ลูกๆบำเพ็ญมาดีแล้ว
แด่พระเดช พระคุณ
แด่พระเดชพระคุณ
หลวงพ่อธรรมชโย
หลวงพ่อธรรมชโย
ขอให้พระเดชพระคุณ
ขอให้พระเดชพระคุณ
หลวงพ่อธรรมชโย
หลวงพ่อธรรมชโย
หายจากป่วยไข้
หายจากป่วยไข้
ไม่เจ็บไม่ป่วยตลอดไป
ไม่เจ็บไม่ป่วยตลอดไป
ในทันทีทันใด
ในทันทีทันใด
ที่ลูกๆปล่อยปลาลงไป
ที่ลูกๆปล่อยปลาลงไป
สู่ในนาที
สู่ในนาที
ลูกๆจงมี
ลูกๆจงมี
พระธรรมกายสว่างไสว
พระธรรมกายสว่างไสว
เข้ากลางห้องว่องไว
เข้ากลางคล่องว่องไว
เท่าเทียมทันทั้งทีม
เท่าเทียมทันทั้งทีม
รวมใจเป็นหนึ่ง
รวมใจเป็นหนึ่ง
กับดุสิตบุรี
กราบดุสิตบุรี
ได้อย่างสง่างาม
ได้อย่างสง่างาม
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติ
ถึงที่สุดแห่งธรรม
ถึงที่สุดแห่งธรรม
เป็นอัศจรรย์
เป็นอัศจรรย์
ทุกประการเทอญ
ทุกประการเทอญ
ขอให้เจ้าภาพทุกคนนะจงมีแต่ความสุข ทั้งกายและใจจงมีดวงบุญที่ ใสสว่างกว้างใหญ่ไม่มีประมาณ จะมีสมบัติจากกระพระจิตใจท่านใช้ในปัจจุบันจงเข้าถึง
คุณอาลีสาธุสาธุค่ะคุณพ่อใหญ่เสียงหลวงพ่อคุ้นๆเคยเจอแต่ช่องทัศน์ใช่ค่ะ
พระธรรมกายบรม
พระอาจารย์ทุกคน
ให้ผิวพรรณผ่องใสหน้าอ่อนกว่าวัย
ปล่อยปลาทุกเช้าค่ะแล้วก็พาทุกท่านนะคะเอ้าทำไมสัญญาณไม่มี
อายุขัยยืนยาวนาน วัยน้อยใหญ่ครบถ้วนบริบูรณ์สร้างบารมีเพิ่มพูน
แล้วก็
สุขทั้งกายและใจสุขทั้งนั่งทั้งเดินทั้งยืนทั้งนอนทั้งหลับทั้งตื่นชื่นมื่นตลอดกาล
คุณวิสิตสาธุสาธุ
เกษมสำราญเบิกบานไม่มีประมาณขอให้ผมไม่งอกหนังไม่เหี่ยวฟันไม่หักตาไม่ฟางหูไม่หนวกหลังไม่คด สติไม่หลงไม่เลอะเลือนไม่ฟั่นเฟือนอายุยืนยาวนานมากๆ120 ปีแข็งแรงกระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงแค่คล่องว่องไว ผ่องใสดูดีเหมือน20 ปีตลอดกาลทนทานยาวนานตลอดไป
วันเพ็ญสาธุค่ะ
เร็วๆเร็วไวรวยแสนอันดับหนึ่งตลอดไปถึงที่สุดแห่งธรรม
สาธุรวยแซงอันดับหนึ่งตลอดไปนะทุกคน
เราก็ไปเทปากกันนะ
ไปเทปากกันค่ะ วันนี้นะคะก็จะมีฝั่งของพระสงฆ์นะคะฝั่งนี้แล้วก็
อาราธนามหาปูชนียาจารย์ให้เห็นชัดใสสมอง
ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นญาติโยมนะคะสาธุชนที่มาปล่อยปลากันทุกวันนะคะใครอยากจะ
กราบแจ้งต่อมหาปูชนียาจารย์ ช่วยกรุณาควบคุมให้ลูกหลานด้วย
เอาบุญไหนก็เลือกได้ตามสบายนะคะเพราะว่าวันนี้เราเป็นเจ้าของบุญ
ขอให้ลูกหลานอายุยืนแข็งแรง
เป็นเจ้าของลมหายใจนะ
และนำวิชาธรรมกายเผยแผ่ไปทั่วประเทศไทย
เราได้รับสิทธิ์ที่จะ
ไปทั่วโลกได้ทุกคนทุกแห่ง
ทำอะไรก็ได้นะคะที่เป็นบุญหรือเป็นบาปเพราะว่าโลกของเราก็คือโลกแห่งการค้าบุญค้าบาปนะคะ
ลูกหลานแข็งแรงแล้วจะทุ่มเต็มที่จิตใจ เต็มที่ในการเผยแผ่วิชาธรรมกายตั้งใจให้ดีนะ
โลกแห่งการค้าบุญค้าบาป
0 7
072
2
สาธุชิตังเมสาธุชิตังเมเข้าถึงธรรม
จิตังเม เข้าถึงธรรม จิตังเม เข้า ธรรม จิตังเม
ชิตังเมเข้าถึงธรรม
เข้าถึงธรรม สา
สาธ
ธุ
ุ
สา
สาธุสาธ
ธุ สา ธุ
ุ
หลวงพ่อหายป่วยปัจจุบันเช้านี้ ลูกๆเลยทันทีเข้าถึงพระธรรมกายเดี๋ยวนี้พระภิกษุสามเณร
ได้แล้วได้ถังปลาแล้ว
เข้าถึงพระธรรมกายทรงอภิญญาปฏิสัมภิทาปฏิหารปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเทศนาภาษาต่างประเทศอันเป็นเหตุให้เผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลกสำเร็จสมปรารถนาของพระพุทธอาจารย์ทุกประการ
นี่ตามมานะ ปล่อยปลากันนะครับทุกคนตอนนี้เรากำลังปล่อยปลาลงแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ปล่อยปลาลงแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นปลาอะไรครับ ปลาเข็งนะครับปลาเข็ง <laughs> ปล่อยแล้วเหรอไม่ได้ มาถือกล้อง
เราไปปล่อยแค่เพื่อน
อ๋อเหรอโอเค ไว้ให้คนที่ยังไม่มาด้วย เผื่อเขามาไม่ทัน เดี๋ยวก็มีคนมาปล่อย
นี่แหละนี่ท่านก็จะปล่อยแล้วนี่
โอเคเนอะ ยังไม่ปล่อยช่วยคนอื่นปล่อยอยู่
จะปล่อยอีก
วันนี้วันอังคารที่ 19 เราปล่อยปลาหมอ 200 กิโลกรัม อนุโมทนาบุญร่วมกันทุกคนนะสาธุให้ได้บุญเท่ากันทุกคนเลย
นี่เห็นไหมปล่อยเอาปล่อยเอา
ให้แข็งแรงแข็งแรงปลอดทุกข์ปลอดโศกปลอ้ดโรคปลอดภัยไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้
ปล่อยปล่อยปล่อยเย
อายุยืนยืนหน้าอ่อนบารมีแก่ก็ถึงทำได้โดยง่ายกันทุกท่านทุกคนเธอ
ต้องไปอยู่มุมนู้นนะคะ ตรงนี้ก็ได้แต่ขยับไปฝั่งนู้นจะดีกว่า ใช่มันไม่เห็นริมนี้
ท่านใดไปแล้วก็ช่วยพระอาจารย์เก็บถังปลาด้วยนะ เดินยกไปแล้วก็เดินตรงไปเอาไว้ในกรงข้างศาลาสีเขียว
ไปเลย สาธ
ก็ อนุโมทนาบุญกับทุกๆคนด้วยจ้า
ุ สาธุ สาธุ อีกครั้งหนึ่ง
เอาไปเลย
อีกคนละถัง
ไปกับพี่หน่อยนะ
ฝากอันนี้ด้วย
ถ่ายคลิปอ่ะ
อนุโมทนาบุญกับทุกคนนะสาธุใครสะดวกก็เรียนเชิญได้ทุกวันปล่อยปลาเรามีปล่อยปลาทุกวันเลย วันละ200 กิโลวันเสาร์อาทิตย์วันพระ300 กิโลวันพระใหญ่24นี้ก็มีปล่อยโคด้วย5ตัวปล่อยปลา500นะ ใครสะดวกก็เรียนเชิญได้ทุกวันเราปล่อยกันทุกวันเลย
เตรียมตัวนะครับทุกคนปล่อยปลา
เพื่อเอาบุญไปตัดรอนวิบากกรรม เราปล่อยมาต่อเนื่อง24 ปีแล้วอีกไม่กี่เดือนก็24 ปีแล้วได้บุญเท่ากันทุกคนเลยนะ
ปล่อยเลยครับ อู้ย
ค่ะ ตี้เอาไป
เดี๋ยวป้าจะโดเนท
โดเนทออนไลน์เพิ่นมีให้นั้น
เอาสแกนก็มีอ่ะ
มีเหรอ ถ้าไม่มีก็ไปออกอยู่ในโดเนทได้
ไม่ ก็จะโดเนทเลย
เอาล้างมือก่อน
แล้วเราก็เอาถังปลาไปเก็บนะครับ แล้วก็มาล้างมือ
เอา
สาธุค่ะคุณศิรดาค่ะ คุณเชิดศักดิ์สาธุพี่เกสาธุคุณสกอตติสาธุคุณยูเซอร์ L8 สาธุคุณแก้วตาดวงใจสาธุคุณยุวรีคุณยุรีรุ่งเหรอคะสาธุสาธุคุณปัญญาสาธุคุณยูเซอร์ L8 สาธุคุณพี่เกสาธุ โอเควันนี้นะคะ เราก็ ถึงพร้อมด้วยการให้ทานให้ข้าวให้น้ำแล้วก็ให้ชีวิตนะคะ เราอยากจะ เอาบุญไหนเราก็เลือกเอาเลยนะคะแต่ละวัน ของพวกเรา สวยงามมากวันนี้อากาศดีนะไม่คือแดดมีแต่ว่าก็มีเมฆบดบังนิดนึงก็เลยทำให้แบบ แดดไม่จ้าเกินไปนะคะ ก็เลย ครึ้มๆนิดนึง ไม่ร้อนไม่แรงนะคะไม่แสบ อายลมก็ดี อายุขัยยืนยาวนะคะอาหารดีอากาศดี อารมณ์ดี4 อ 5 อ สวัสดีค่ะคุณอิสรีค่ะให้ได้บุญเท่ากันทุกประการเลยค่ะ โอ้โหวันนี้มาปล่อยปลาไม่ได้ภาพนิ่งเลยใช่ไหม
ไหนดูกล้องหน่อยดิ
มีภาพนิ่งไหม ไม่แน่ใจ นมัสการเจ้าค่ะสาธุขอบพระคุณค่ะหลวงพี่ค่ะสาธุ สาธุเจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ โอ้ยยังไม่ใกล้ถึงพระยังไม่ได้เสี้ยวพระอาจารย์เลยเจ้าค่ะ สาธุกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ มาค่ะ พระอาจารย์ก็ท่านก็กำลังจะไป ดำเนินรายการต่อนะคะใครอยากจะไปฟังธรรมะ
ท่านบอกว่าท่านจะพานั่งสมาธิใช่ไหม
ใสๆนั่งสมาธิกับท่านใช่ถ้าใครอยากนั่งสมาธิกับท่านก็ไปช่องท่านได้เลยนะคะช่องของพระอาจารย์คุณมิ้งปล่อยปลาที่ไหนคะที่วัดสวนมะม่วงจ้าคุณมิ้งคะ วัดสวนมะม่วงอยู่อำเภอสามโคกค่ะปทุมธานีนะคะเป็นท่าน้ำที่หยั่งลง อะไรนะ เจ้าพระยานะคะนี่ค่ะเจ้าพระยาริเวอร์วันนี้ปล่อยปลาหมอ200กิโลกรัมนะคะแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์หรือวันพระพระอาจารย์บอกว่าปล่อย300นะแล้วก็วันพระที่จะถึงนี้จะมีปล่อยโค5ตัวด้วยนะคะ ใครที่สะดวกก็มาปล่อยด้วยกันได้ทุกวันนะคะจะร่วมบุญเท่าไหร่ก็ไม่ว่ากันค่ะอยากจะมีส่วนในบุญนะคะที่ท่านไปไถ่ชีวิตปลามานะคะจาก หน้าเขียงก็สามารถร่วมบุญกับท่านได้เลยนะคะทุกชีวิตมีค่าค่ะแต่อาจจะมีค่ามากค่าน้อยนะอย่างปลาตัวหนึ่งหรือกิโลหนึ่งอาจจะมีค่าแค่ประมาณ100บาทนะคะแต่พวกเรานี่ คนหนึ่งคนมีค่ามากแค่ไหนคะ
มีค่ามากแค่ไหนคะ
ประมาณไม่ได้เลยนะ
ประมาณไม่ได้ ถ้ารู้ว่าเกิดมาทำไมนะ
ใช่ ถูกค่ะถ้าเรารู้ว่าเราเกิดมาทำไม
ถ้าเกิดมาแล้วไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมก็
ค่ะ
ไม่มีค่าเลย
เออ
ใช่ไหม
ไม่มีค่าเลยเหรอเกิดมาเป็นโมฆะบุรุษเสียเวลาเปล่าใช่ไหม
ไม่มีค่าเลยตายมา เป็นโมฆะบุรุษเสียเวลา เสียคน
เกิดมาไม่ใช่เกิดมา <laughs> ตายฟรีแก่ฟรีเจ็บฟรีโอ้ยกลายเป็นคนฟรีเสียดายจังกว่าจะ
เป็นคนฟรี เออ อุ๊ย เสียดายจัง
ถ้าเรารู้นะเรารู้งี้นะ
รู้งี้
แต่ที่เราไม่รู้เพราะว่าเราไม่ศึกษาเราไม่ขวนขวายไม่ตามหาใช่ไหมคะว่าความจริงของชีวิตคืออะไรแต่พระพุทธเจ้าสอนเราแล้วความจริงของชีวิตคือ ฮะ
ทำบุญแล้ว
ทำบุญแล้วเอาใบโมมาด้วยหน่อยค่ะมีใบโมด้วยนะวันนี้คุณนุรีเทศให้ฟังคุณพิทยาบอกสาธุสาธุ
จะ
คุณมือนี้คุณนุรีเกิดเหตุการณ์โดเนท
โดนยัง
คุณได้ดูอ๋อไม่ใช่โดเนททำบุญ250บาทสาธุสุดยอด
สาธุ อนุโมทนาบุญนะคะ
มหาเศรษฐีผู้ใจบุญนะคะมันกิโลละกี่บาทฮะ
โอ้ ก็แล้วแต่ประเภทปลา
ใช่ไหมคะปลาเข่งนี่แหละปลาหมอนี่อะไรนะคะ ไว้
วิวิวิจริงเหรอคะ
อะไรนะคะ
ตัวนี้กัดนะคะ
ไว้
โอ้ยออกมา
อย่านะ อย่านะลูก แม่ไม่สู้ ขอบพระคุณคุณพิทยานะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเจอไหมวิธีการ
เออ
เซฟค่ะ
ก็ทำบุญ250 บาท
ทำบุญอะไรบ้าง
สายบุญอยู่กำลังมันเด้งหาบิงแล้วเมื่อกี้
อ๋อโอเค ใช่ก็เด้งสิเพราะว่าที่รักใช้
อ่า
รหัสเขาหรือเปล่า
ใช่
ชื่อบิงแต่ว่าเป็นรหัสเขาเหรอหรือว่าชื่อเขาด้วย
ชื่อบิง
อ๋อโอ้โหสามีหน่อยทำบุญออนไลน์เห็นไหมเราทำบุญต่อหน้าต่อตากันอย่างนี้เลยค่ะให้เห็นกันจะๆไปเลยนะคะว่ามีบุญอะไรบ้างอ่านมาหน่อยค่ะบุญที่หนึ่งคือ เห็นไหมล่ะ
บุญ
บุญ
ภัตตาหาร
ภัตตาหารปานะ50 บาทบุญปล่อยสัตว์ปล่อยปลา50 บาทบุญเผยแผ่ธรรมะออนไลน์และบำรุงวัด50 บาทบุญดอกบัวบูชาเจดีย์ 50 บาท
50 บาทปล่อยสัตว์ปล่อยปลา 50 บาท ออนไลน์ 50 บาทต่อ บูชาเจดีย์ 50 บาทบำรุง
บุญบำรุงค่าน้ำค่าไฟ50 บาทรวม250สาธุปล่อยปลาหมอสาธุดีครับ
50บาท สาธุ ก็จะได้ใบโมมาแบบนี้
ใช่ใบโมทนาบัตรจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะใบโมของเราชัดเจนนะคะมีเลขบางคนนะบอกว่าอุ้ย หน่อยบอกมีคนบอกว่า มีแต่พวกหาเงินเท่านั้นแหละธรรมกายหน่อยก็เลยถามว่าแล้วคุณนะคะได้เสียเงินให้ธรรมกายไหมคุณได้เสียปัจจัยกี่บาทให้วัดทำไมคุณถึงดูเหมือนเดือดร้อนจังเลยดิฉันขอดูหน่อย ในตอนที่เราพากันไปเดินธรรมยาตราต้อนรับพระธรรมยาตราที่หาดใหญ่คุณบอกว่าพระเดินหาเงินคุณเสียเงินให้พระกี่บาทนะคะปรากฏว่า หน่อยก็เลยไปถามเอาหลักฐานมาดูหน่อยถ้าว่าคุณเสียเงินให้พระครั้งนี้อ่ะคุณทำบุญให้เรามันไม่มีหรอกทำบุญแล้วจะมาไอ้อะไรจะมีใบเสร็จนะวสันวา เนี่ยเราไม่มีหรอกใบเสร็จเรามีแต่ใบโมนะคะเขาไม่เรียกว่าใบเสร็จในการทำบุญนะคะเขาเรียกใบโมทนาบัตรนะซึ่งทุกวัดก็มีอยู่แล้วนะคะไม่ใช่มีแต่วัดพระธรรมกายทุกวัดเลยในประเทศไทยนี่สามารถที่จะออกใบโมได้นะถ้าเป็นวัดที่จดถูกต้องตาม เป็นเขาเรียกว่าเป็นธรณีสงฆ์เป็นของแผ่นดินนะคะวัดทุกวัดไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะคะเป็นของแผ่นดินนะคะไม่ใช่ชื่อของหลวงพ่อธรรมชโยนะวัดพระธรรมกายนะคะ เพราะว่าวัดนี่เรียกได้ว่าเป็นศาสนสถานนะคะ ทีนี้เขาก็แบบไม่รู้ไงคะว่าการทำบุญเนี่ยมันมีการให้ใบโมด้วยแต่คุณไม่มีใบโมก็ไม่เป็นไรคุณก็ถ่ายรูปมาสิคุณไปทำบุญที่ไหนคุณก็เก็บหลักฐานได้คุณไปร่วมบุญกับใครอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็สาธุค่ะสาธุวันนี้สวัสดีค่ะวันนี้ขายหมดแล้วล่ะคะ โอ้ยสุดยอดนะคะ นี่ตอนนี้ เราปล่อยปลาหมอ200กิโลกรัมร่วมกับพระอาจารย์นะคะ ก็ให้ทุกท่านได้บุญเท่ากันทุกประการค่ะคุณนุรีเขาไปซื้อผักที่จะไปผัดหรือเปล่าไม่แน่ใจ ผักบุ้งเหรอนุ ซื้อผักบุ้งไปผัดนะคะ วัดนี้ก็ โอ้โหมีต้นอันนี้ด้วยทุกคนดูสิ นี่คือต้นอะไรอ่ะคุณพินิจสาธุค่ะ แล้วก็ อันนี้คืออะไรอ่ะแม่ย่าตะเคียนทองคือมันก็น่ากลัวตรงที่ว่ามันตายแล้วนะใช่ไหมเอ่ย แล้วมันมีต้นกาฝากก็คือต้นอะไรอ่ะที่มัน หรือว่ามันเป็นต้นของมันเนี่ยก็งงเหมือนกันนะคะ เนี่ยทุกคน สวัสดีนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาให้ได้บุญเท่ากันทุกประการเลยนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะขออนุญาตลงแล้วก็ไปกินอันนี้ก่อนนะ จะไปหากินอันบอดี้ขี้ก่อนค่ะ ยังไม่ได้เช็ค แต่ก็ดีนะคือมันครึ้มดีค่ะแต่ว่ามันก็จะเป็นออกแนวแบบอบๆนิดนึงนะคะถ้าฝนตกลงมานี่คงจะดีกว่านี้นะ บรรยากาศก็อบอ้าวนิดนึง คนชั่วเห็นคนทำดีมักหงุดหงิดใช่ค่ะคุณสุทธิกรสาธุสาธุค่ะ ก็ เขาก็หงุดหงิดไปตามภาษาเขานะคะแต่เราก็มีหน้าที่ชี้แจงเราก็ไม่มีหน้าที่หงุดหงิดตามเขาแต่เราพอเราไปถามจี้แล้วก็หายไปเลยนะคะ หายไปเลยหายไปในอากาศ โอ้ ขอบพระคุณคุณอันติมานะคะเมื่อเช้าคุณอันติมาได้เข้ามาใส่บาตรกับหน่อยหรือเปล่านะคะหน่อยลืม ใส่บาตรแล้วก็มาต่อกันตรงนี้นะคะแต่ว่าไม่ได้ไลฟ์มาตลอดเนาะ เดี๋ยว ขออนุญาตนะคะหน่อยขอลงก่อนแล้วกันเนาะหน่อยจะกินบอดี้คีนะคะวันนี้ งดใช้เสียง นิดหนึ่ง <laughs> ช่วงนี้ เสียงไม่ค่อยดีเลยนะคะ อ่ะคุณโนลี่ถือไว้ โอ้ยอยากนอน ผักบุ้งกำละเท่าไหร่นุลี เมื่อคืนเราก็คุยกันจน กะว่าจะไม่อยู่ดึกก็ดึกนิดนึงนะคะไปจนถึง4 ทุ่มกว่า4 ทุ่มครึ่งเลยใช่ไหม เจอกันเย็นนี้นะคะทุกคนค่ะไปเวียนประทักษิณด้วยกันค่ะวันนี้ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ